โอเคผมต้องขอกราบสวัสดีทุกคนที่มารับชมไม่ว่าจะเป็นคนไทยหรือว่ามนุษย์ต่างดาวทุกท่านนะครับวันนี้ผมภูมิจากเพจ AraFamily กันอย่างที่เคยสัปดาห์นี้เนี่ยเราอยู่ในเกมมือถือที่มีชื่อว่า God and Demon จากค่าย Com to Us นะครับค่ายดีๆที่การันตีว่าไม่ปิดหนีเพื่อนๆแน่นอนนะครับซึ่งตัวเกมนี้เป็นแนว Idle อาร์ พี จี ที่มีระบบการต่อสู้เป็น Turn Based นั่นเองนะครับซึ่งมีการเปิดตัวทั่วโลกเนี่ยตั้งแต่ช่วงต้นปีมานี้นะครับและตอนนี้นะมีการ collab กับตัวของการ์ตูนชื่อดังจากเว็บตูนนะครับเรื่องจอมเวทเกิดใหม่ในรอบ หกหมื่นหกพันหกร้อยหกสิบหก ปีนั่นเองนะครับเนาะซึ่งระยะเวลาของกิจกรรม collab นี้ตั้งแต่วันที่ ยี่สิบสอง พฤษภาจนถึงวันที่ ยี่สิบ กรกฎาคมนั่นเองนะครับแต่ว่ากิจกรรมเนี่ยจะมีการแบ่งเป็น สอง ช่วงนั่นเองนะครับช่วงแรกก็คือจะมี สอง ฮีโร่นะที่เพื่อนๆเห็นในตอนนี้เลยคือเจมมี่เวลสตันกับเบน่าก็ต้องบอกก่อนนะครับว่าในกิจกรรมนี้จะมีสัตว์เลี้ยงเทพตัวใหม่ด้วยนะที่ชื่อว่า Black นั่นเองนะครับระยะเวลาเนี่ยจะอยู่ในช่วงวันที่ ยี่สิบสอง พฤษภาจนถึง ยี่สิบ มิถุนายนนั่นเองนะครับแต่ว่าที่เพื่อนๆเห็นตอนนี้ที่มันชื่อว่า Diablo วู พี เนี่ยเป็น skin ของตัวเจมี่เวลสตันอ่าเป็นตัวของชาติที่แล้วของเขาที่เป็นจอมเวทมืดนั่นเองเออเดี๋ยวผมพาไปดูนะครับว่ากิจกรรมเนี้ยมีอะไรน่าสนใจบ้างนั่นเองนะครับกดเข้าไปปุ๊บเนี่ยอ่ามันจะมีอีกอันนึงที่เด้งขึ้นมานะครับเป็นจอมเวทเกิดใหม่ในรอบ หกหมื่นหกพันหกร้อยหกสิบหก ปีนะเป็นกิจกรรมครึ่งแรกของซีซั่น collab นั่นเองนะครับเนาะเมื่อเรากดกากบาทเนี่ยสังเกตด้านบนเนี่ยเขาจะมีตรงเนี้ยเป็น collab ครึ่งแรกกับตัวกิจกรรมตรงนี้อ่าซึ่งกิจกรรม collab ครึ่งแรกเนี่ยจะเป็นกิจกรรมต่างๆที่มีให้เล่นนะไม่ว่าจะเป็นดินแดนแห่งทุ่งร้างใช่ไหมซึ่งเราจะสามารถเล่นแล้วได้ตัวของของรางวัลเอาไปแลกในร้านค้าแลกเปลี่ยนนั่นเองนะครับแล้วก็คือประตูอ่าตรงนี้อ่าประตูต่อต้านสวรรค์เนี่ยเราสามารถใส่สัตว์เลี้ยงเข้าไปได้นะครับเราจะได้แต้มเอาไปแลกของในร้านค้าเหมือนกันนะครับแล้วก็ตัวของจิ๊กซอว์อ่าถ้าสมมุติเราสุ่มจิ๊กซอว์เนี่ยตรงแถวอ่าเป็นสล็อตของเขาก็จะได้ของรางวัลตามนี้เลยซึ่งของรางวัลใหญ่สุดก็จะเป็นตัวของวาคิลี่นั่นเองนะครับ แล้วก็สมบัติปริศนาตรงนี้อ่าเราสามารถเลือกของขวัญตามนี้ได้แต่ละชั้นเนี่ยของไม่เหมือนกันนะครับแล้วก็ทุกๆชั้นห้าเนี่ยจะเป็นไอเทมระดับสีแดงซึ่งค่อนข้างโอเคมากๆบอกเลยว่าของฟรีแจกเยอะเกมนี้นะครับอ่าแล้วก็ตรงนี้อ่ากล่องสุ่มศักดิ์สิทธิ์นะครับก็จะเป็นตัวของอ่าเหมือนของให้เราซื้อราคาเก้าสิบเก้าบาทนั่นเองนะครับ แล้วก็ตรงนี้พื้นที่แห่งดาบนะครับก็จะเป็นกิจกรรมที่เราสามารถเล่นได้เนาะสังเกตว่ามันจะมีด่านหนึ่งด่านสองด่านสามทุกครั้งที่เราเก็บ step ครบตามคะแนนของเขาบอก หนึ่งพัน สองพัน สามพัน สี่พัน ห้าพัน เราจะได้ของรางวัลตามนี้เลยเออนะครับประมาณนี้เลยเห็นไหมมีการจัดอันดับด้วยนะเออใครได้อันดับหนึ่งก็จะได้ของรางวัลเยอะขึ้นเพราะฉะนั้นมันเป็นการแข่งขันว่าเฮ้ยเราทำแต้มได้เท่าไหร่มี quest ด้วยเป็นไงเออแจกของด้วยนะครับ แล้วก็ตรงนี้ costume พิเศษเนี่ยจะเป็นการลดราคา costume ที่เคยมีในเกม สังเกตว่าราคา แปดร้อยสามสิบเอ็ด บาท ลดเหลือ สี่ร้อยเก้าสิบเก้า บาทนะครับ แต่ว่า skin เนี้ยผมบอกเลยว่ามันไม่ใช่ limited ไง limited คือเดียโบของเรานั่นเองนะครับอ่า แล้วก็ตรงนี้เป็นร้านค้าแลกเปลี่ยนนะครับ ซึ่งเราสามารถใช้แต้มเนี่ยในการแลกได้ วิธีหาก็คลิกไปที่ตรงบวก แล้วก็จะมีตัวของดินแดนทุ่งล้างอ่าแล้วก็ประตูต่อต้านสวรรค์ก็คือจะเป็นสองอันนี้เลยเห็นไหมนี่ที่เราสามารถลงได้นะครับ เอาของมาแลกตรงนี้เลยนั่นเองเนาะ แล้วก็ตรงนี้จะเป็นแจกอั่งเปานะครับนี่ตรงนี้เป็นตัวของเสบียงสามารถรับได้นะวันที่หนึ่งวันที่สองวันที่สามคือจะได้ของฟรีโคตรเยอะอะเกมเนี้ยอ่าแล้วก็จะมีตรงนี้ด้วยนะครับ bundle จำกัดคือเป็นตัวแพ็กเกจเติมเงินนั่นเองนะครับเห็นไหมอ่าเป็นแพ็กเกจเติมเงินเลย เนาะแล้วก็จะมีตรงนี้อ่าของขวัญนะครับนะการแจกตรงนี้เรียบร้อยรับของไปได้เลย อันนี้จะเป็นกิจกรรมที่เราสามารถเล่นได้ฟรีๆแบบคือไม่เสียอะไรมีแต่ได้ทั้งนั้นเลยเนาะแล้วก็กิจกรรมที่เป็นตัวของ collab เนี่ยนะครับจะอยู่ในตรงนี้นี่นะครับเนาะต้องบอกก่อนว่ากิจกรรมตัวเนี้ยมันจะมีระยะเวลาอย่างที่ผมบอกไปเนาะว่ารอบแรกเนี่ยนะครับเราจะมีระยะเวลาตั้งแต่วันที่ ยี่สิบสอง พฤษภาคมจนถึงวันที่ ยี่สิบ มิถุนายนนะครับ ตัวละครที่เราสามารถหาได้ก็คือจะมี สอง ตัวคือมีเจมี่เวลสตันนะเป็นจอมเวทดำนั่นเองเนาะก็เรียกได้ว่า skill ของเขาเนี่ยจะเป็นประเภทเวทมนต์ไล่ล่าแล้วก็ critical นะตัวที่สองเนี่ยจะเป็นในส่วนตัวของน้องเบน่าวาคิลี่นะครับเป็นสายสนับสนุน boost damage แล้วก็เป็น ซี ซี นั่นเองนะครับแล้วก็ต้องบอกก่อนว่าตัวเนี้ยนะครับมีการ login แล้วแจกตัวละครไปเลยนะ ตรงนี้เลยครับของขวัญ login วันแรกเนี่ยเราได้น้องเบน่าไปเลย วันที่ เจ็ด เราได้เจมี่เวสตันแบบฟรีๆบอกเลยว่าฟรีๆคือแม่งโคตรดีนะครับ แล้วก็ตรงนี้กิจกรรมเพิ่มดาวครับ ถ้าเราอัพดาวตัวละคร ห้า ดาว หก ดาวใช่ไหมไปจนถึง สิบสาม ดาวเนี่ยเราก็จะได้ของรางวัลตามนี้อ่าไม่แน่ใจว่าเป็น แบบแพ็กเกจเติมเงินหรือเปล่านะครับ แต่ต้องมาลองดูเพราะว่าผมยังไม่ได้ตัวละครไง เออ นะ แล้วก็ตรงนี้เป็นท้าทายฮีโร่ ต้องบอกก่อนว่าท้าทายฮีโร่เนี่ยมีการจัดอันดับรางวัลด้วยเห็นไหม แล้วก็ตัวละครที่เราต้องสู้เนี่ยเป็นเจมี่ของชาติก่อน เออ นะครับ เป็นเดียโบ นะ ตรงนี้เลยนะครับ แล้วก็เราสามารถต่อสู้กับเขาได้ ตรงนี้กดเข้าไปจัดทงจัดทีม กดท้าทายนะครับ ตัวเจมี่เนี่ยเป็นธาตุแสงนะครับ นี่เป็นแต่ว่าตัวนี้เป็น skin นะ เห็นไหมเปี้ยงนะครับ เนี่ยเราสามารถย่อการโจมอ่าย่อการต่อสู้ได้นะครับ หรือว่าข้ามการต่อสู้ก็ได้เลย กดข้ามไปปุ๊บเนี่ยเราจะรู้เลยว่าเฮ้ยเราทำ damage ได้เท่าไหร่อ่าผมทำ damage ได้ถึงเลเวลสิบสี่ใช่ไหมนี่เราสามารถดูได้ว่าเฮ้ยตัวไหนทำ damage ได้เยอะได้น้อยอะไรยังไงนะครับอ่าแล้วก็อย่างที่บอกมันมีตารางอันดับด้วยนะ ว่าอันดับไหนทำ damage ได้ประมาณไหนนะเราอยู่อันดับที่เจ็ดใช่ไหมนะครับแล้วก็ของรางวัลได้ตามนี้เลยนะแล้วก็จะมี quest เห็นไหมครับเนี่ยเรามาต่อสู้รายวันเราก็ได้ quest ได้ของฟรีเลยนะ อ่าแล้วก็ตรงนี้รางวัลครับนี่ นะแล้วก็ตรงนี้นะ bundle costume นะครับตรงเนี้ยเป็น costume ของตัวเจมี่นะครับเห็นไหมเออราคา สี่ร้อยเก้าสิบเก้า บาท ซึ่งจะได้ของรางวัลมาด้วยแถมได้ status โคตรโกง เพราะฉะนั้นบอกเลยว่าอย่าพลาดเพราะว่ามันเป็น costume limited นั่นเองนะครับ แล้วก็ตรงนี้ร้านค้าแลกนะครับร้านค้าแลกเปลี่ยนเนี่ยเราจะใช้ดาวในการแลกใช่ไหมซึ่งการได้มาของดาวเนี่ยเราสามารถไปสุ่ม summon จำกัดเวลาตรงนี้ได้ อ่าตรงนี้ครับสังเกตเราเนี่ยจะมีการันตีอยู่เห็นไหมครับ แล้วก็ตรงเนี้ยเราสามารถเปิดกาชาโดยใช้เพชรได้นะสามารถสุ่มฟรีได้ด้วยตอนนี้เหลือการันตีสี่สิบเก้าใช่ไหมผมเปิดกาชานะใช้เพชร สองพันเจ็ดร้อย เพชรนะครับอุ้ยมีชื่อเดียโบขึ้นมาครับอุ้ยโอ้โหเป็นตัว ห้าดาวธรรมดาว่ะโถเอ้ยนึกว่าได้แบบเจมี่นะครับซึ่งเราสามารถเปลี่ยนได้นะเออเราอยากได้ตัวของเจมี่เวลสตันหรือว่าตัวของเบน่าวาคิลี่เนี่ยเราเลือกได้เลยเห็นปะเออนะแต่ว่าพระเอกหน่อยแล้วกัน โอเคชื่อไม่ขึ้นไม่เป็นไรครับอ่าแต่ว่าได้เศษมาด้วยนะเห็นไหมเราจะได้ด้วยครับหนึ่งร้อยเห็นไหมอู้ตอนนี้ได้หนึ่งร้อยเหรอเดี๋ยวผมขอดูหน่อยนะว่าเฮ้ยพอเราได้หนึ่งร้อยเหรียญเนี่ยเราไปร้านค้าแลกอ๋อเนี่ยตอนนี้เรามีอยู่ตรงนี้ครับเห็นไหมนี่สามร้อยเหรียญเราสามารถแลกเศษได้หนึ่งเศษนะคือเราต้องเก็บห้าสิบเศษอ่ะเพราะฉะนั้นแนะนำเลยนะครับนะเปิดกาชาแล้วมาแลกเอาอ๋อแล้วก็กดได้วันละยี่สิบครั้งนะครับเหลืออีกประมาณยี่สิบเก้าครั้งจะการันตีนั่นเองนะครับแล้วก็มีร้านค้าแลกตรงนี้ด้วยอ่านี่ครับนี่แล้วก็มีตรงนี้ bundle ครับก็คือเป็นตัวของเติมเงินนั่นเองนะเพราะฉะนั้นเราสามารถใช้เพชรเติมได้หรือว่าใครอยากได้ หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาทสามารถจัดได้เลยครับเจมี่เวลสตันเออนะครับอ่ะและก็เดี๋ยวผมพาเพื่อนๆมาดูในส่วนตัวของอีกหนึ่งสิ่งที่เข้ามาแล้วก็เป็นอีกหนึ่งกิมมิคของเกมนี้นะครับก็คืออยู่ในตัวของเกาะสัตว์เทพนั่นเองนะครับตัวละครสัตว์เทพตัวใหม่ที่จะเข้ามาในรอบนี้นะเป็น limited นะก็คือตัวของ Black นั่นเองอ่าซึ่งตัวนี้เป็นสัตว์เทพระดับสีแดงเป็นตัว debuff แล้วก็ damage เอ โอ อี นั่นเองนะครับเป็นการโจมตีแบบหมู่ด้วยแล้วก็การที่จะได้เข้ามาเนี่ยสังเกตด้านบนขวามือครับนี่มันจะมีกิจกรรมของเขาอยู่ตรงนี้เลยเห็นไหมการมาถึงของ Black อ่าระยะเวลาเนี่ยก็ตามนี้เลยนั่นเองนะครับกดเข้าไปปุ๊บเนี่ยเห็นไหมมันจะมีตัวของสัญญาต้นไม้โลกนะครับกดเข้ามาตรงนี้ก็จะเป็นการเปิดกาชาอ่ามีการการันตีด้วยที่สองร้อยยี่สิบครั้งนะครับแล้วก็จะมีในส่วนของแพ็กเกจต่างๆนานาตามนี้เลยอ่าแล้วก็จะมีตรงนี้อ่าเป็นที่แลกครับสังเกตจะมีให้แลกด้วยนะอ่าแล้วก็ตรงนี้อาจจะเป็นรับของฟรีครับอันนี้ login รายวันนะเฮ้ย เชี่ย Login รายวันได้ชิ้นส่วน Black หนึ่งร้อย เศษครับ แล้วก็คือได้เลยเหรอ โอ้ ได้ตั้งแต่วันที่ ห้า เลยครับ Holy shit รับของฟรีอีก หนึ่งพัน เพชร เหลือจะเชื่อ เฮ้ย แสดงว่าผมได้สัตว์สีแดงฟรีเลยเหรอ Oh my god เฮ้ย ของจริงว่ะ เดี๋ยวลองไปดูหน่อยดิ ได้ได้จริงป่าวะ เฮ้ย ได้จริงเลยครับ สามารถปลดล็อกได้ด้วย เป็นไง เอ้ย ได้สัตว์แดงฟรีครับ บอกเลยว่าอีเวนต์นี้คือสุดยอดจริงๆ นะ ไม่ทำไม่ได้แล้วนะครับ แล้วก็ตอนเนี้ยเราจะอยู่ในช่วงของ part แรกใช่ไหมครึ่งแรก และจะมีในส่วนของช่วง สอง ด้วยนั่นเองนะครับก็คือตรงนี้ Earth แห่งโลกปีศาจใช่ไหมครับอ่ากิจกรรมจะเริ่มตั้งแต่วันที่ หก มิถุนาถึง ห้า กรกฎาคม หก มิถุนาถึง ห้า กรกฎาคมตัวละครจะมี สอง ตัวด้วยกันก็คือตัวของเบลอสนะครับแล้วก็ตัวของไอซิสหัวหน้าหน่วย Frontier นั่นเองนะครับแล้วก็จะมีในส่วนของ skin limited เนี่ยที่เป็นร่างจำแลงของมังกรปีศาจเป็น skin ของเบลอสนั่นเองนะครับบอกเลยว่าเท่ๆเฟี้ยวๆแล้วก็ในกิจกรรมนี้เหมือนกันนะครับวันแรกจะแจกตัวละครไอซิสวันที่ เจ็ด จะแจกตัวละครเบลอสได้ฟรีๆแน่นอนการันตีเหมือนกันนะครับ และหลังจบกิจกรรมหลักนะครับเราจะมีกิจกรรม Collab Gift Part หนึ่งนะครับตั้งแต่วันที่ ยี่สิบเอ็ด มิถุนาจนถึง ห้า กรกฎาคมนะครับแล้วก็จะมีกิจกรรม Collab Gift Part สอง ตั้งแต่วันที่ หก กรกฎาคมจนถึงวันที่ ยี่สิบ กรกฎาคมนั่นเองนะครับอ่ะเดี๋ยวเรามาเน้นย้ำกิจกรรม Collab รอบนี้กันอีกทีหนึ่งนะครับว่าเฮ้ยแต่ละช่วงเนี่ยวันที่เท่าไหร่กันบ้าง กิจกรรมแรกเลยนะกิจกรรมสัญญาแห่งเจิดจรัสนะครับวันที่ ยี่สิบสอง พฤษภาจนถึง ห้า มิถุนายนนะมีตัวของเจมี่และก็เบน่านั่นเอง และก็จะมีในส่วนตัวของสัตว์เทพแบล็กนะครับแล้วก็กิจกรรมสายสัมพันธ์แห่งรัตติกาลวันที่ หก มิถุนาถึง ห้า กรกฎาคมจะเป็นในส่วนตัวของเบลอสและก็ไอซิสนั่นเองนะครับแล้วก็จะมีในส่วนตัวของกิจกรรม Collab Gift Part หนึ่งนะครับตั้งแต่วันที่ ยี่สิบเอ็ด มิถุนาจนถึง ห้า กรกฎาคมนะครับแล้วก็จะมีกิจกรรม Collab Gift Part สอง ตั้งแต่วันที่ หก กรกฎาคมจนถึงวันที่ ยี่สิบ กรกฎาคมนั่นเองนะอ่าทั้งหมดทั้งมวลจะมีประมาณนี้นั่นเองนะครับแล้วก็ปัจจุบันตอนนี้กิจกรรม Collab เขามีการแจกโค้ดทั้งหมด ห้า โค้ดด้วยนั่นเองนะครับเนาะไปที่มุมซ้ายบนนะตัวของรูปโปรไฟล์ของเราไปที่ตัวของโค้ดของรางวัลนั่นเองนะครับ อ่าแล้วคราวนี้ให้กรอกตามนี้เลยนะครับนี่มันจะมีอยู่ประมาณนี้นะครับอ่าหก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  collab นะครับศูนย์ใช่ไหมกดเข้าไปนี่กรอกโค้ดสำเร็จแล้วก็เปลี่ยนเป็นหนึ่งอ่า ปึ๊บอ่าใส่สำเร็จครับแล้วก็ใส่เป็นสองนะครับ ปุ๊บใส่สำเร็จแล้วก็เปลี่ยนเป็นสามครับ อ่า อันนี้ใส่สี่โค้ดแล้วสุดท้ายเนี่ยจะเป็น Lucky หกหกหกนั่นเองนะครับ นี่ Lucky หกหกปุ๊บ อ๋อ ใส่คูปองสำเร็จเรียบร้อยโค้ด Lucky หกหกนะครับ ที่แจกเป็นไอเทมคริสตัลเทพยากรสำหรับใช้เปิดตู้เฉพาะ Hero Collab และยังมีผลแสงดาราสำหรับใช้เปิดตู้ตัวสัตว์เลี้ยงเทพ Collab นั่นเอง เมื่อเราใส่เสร็จแล้วเนี่ยนะครับให้เรามาดูที่จดหมายตรงนี้ อ่า มันก็จะมีของรางวัลให้เราเลยนี่เห็นไหมของเนี่ยเรารับด่วนได้เลยนะปุ๊บเข้ามาเห็นไหมนี่เป็นไงนะครับ รับด่วนเลยนี่พวกของของของขวัญเงี้ยสามารถมารับได้นะครับ เกมนี้แจกเยอะเพราะฉะนั้นหลักๆจะประมาณนี้เลยกันเผื่อเพื่อนๆคนไหนชอบแนว Idle อาร์ พี จี เฮ้ยอยากเล่นเกมที่เราไม่จำเป็นต้องอยู่หน้าจอนานๆ ก็สามารถเทพได้ แจกเยอะทุกกิจกรรมนะทุก collab เนี่ยมีการแจกตัวละครทุกตัวแน่นอน วันที่ หนึ่ง วันที่ เจ็ด ได้แน่นอนนะก็หลักๆจะประมาณนี้เลยกันก็สำหรับใครที่ชอบอย่าลืมกดไลค์กด subscribe แล้วก็กดแชร์และเจอกันคลิปหน้านะอย่าลืมดาวน์โหลดเกมดีๆแบบนี้จากค่าย Com to Us แน่นอน การันตีว่าไม่ปิดหนีเพื่อนๆแน่นอน อย่าลืมดาวน์โหลดผมทิ้งลิงก์ไว้ที่ใต้ล่างคลิปเป็นที่เรียบร้อยแล้ว เจอกันคลิปหน้านะครับ สวัสดีครับ